อ่า เดี๋ยวเราต้มผักก่อน อ่า น้ำพริกกับผักต้มนะคะ เราคนกะเหรี่ยงคนดอยเนาะส่วนมากแล้วนะคะ เราชอบกินน้ำพริกปลาร้าของคนกะเหรี่ยงนะคะ ไม่สามารถทานดิบได้นะคะ มันเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็เอาไปทำส้มตำไม่ได้ มันไม่อร่อย <laughs> เราจะมีกระปุกใส่กระปุก พอเสร็จแล้วทีนี้ปลาร้านะคะ ส่วนการทำน้ำพริกมันก็เหมือนกันนะคะ แล้วรสมือของแต่ละคนก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ปลาร้าใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะได้ทานกันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกับ อ่า ตอนนี้จะเสร็จแล้วนะคะ ช่องนะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้ว อ่าพ่อค้าแม่ค้าด้าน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 นู้นนะคะ ลูกค้าด้านนู้นนะคะ อยากลองชิมผักกับน้ำพริกของเรามาชิมได้เลยนะคะ